โอเคฮะสวัสดีฮะวันนี้อยู่กับผมนะฮะเคยอมนะเหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อาชาหนึ่งหกแปดนะฮะวันนี้ผมขอเล่นเกมตัวตลกแห่งชาตินะฮะ ไปรอโหลดสักครู่นะรอโหลดสักครู่แป๊บหนึ่งนะ โอเคเข้าไปเลยครับ วันนี้เรามีทุนอยู่ที่ สามพัน บาทนะฮะ เรามีทุนอยู่ สามพัน บาทนะฮะวันนี้เบาๆนะวันนี้ผมขอเบาๆเนาะ โอเคฮะวันนี้ ผมขอดูตารางเดินเงินก่อนแป๊บหนึ่งนะผมขอ ผมขอดูตารางการเดินเงินก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคนะโอเคโอเคประมาณนี้นะฮะ มันก็จะประมาณนี้นะฮะการเดินเงินของเกมนี้เนาะ ลายต่างๆเนาะก็อยู่ตรงนี้เนาะ มาเริ่มดีกว่าฮะวันนี้ทุน สามพัน ของเรานะ ว่า จะเป็นยังไงวันนี้จะเกลือหรือจะวินนะตัวตลกแห่งชาตินะ ผมเล่นเป็นครั้งแรกนะฮะเกมนี้เล่นเป็นครั้งแรกเนาะ เห็นได้ยินรีวิวมาหลายๆจากหลายๆทางเนาะ ว่าเกมนี้ก็แตกใช้ได้อยู่เนาะถ้าเข้า free game นะ ถ้าไม่เข้า free game ก็หนักอยู่นะ ขอปั่นยาวๆไปนะครับผม free game นี่ก็ยั่วเนาะ เข้ามาไม่หยุดเลย free game เนี่ยให้ตายเหอะ โอ้โห ปั่นหมดเจ็ดร้อยแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยเนี่ย โอ้โห ยาวจัดเลย โอ้โหเข้าดิมันต้องเข้าแล้วมันต้องเข้าแล้วมันต้องเข้าแล้วโอ้โห มันต้องเข้าแล้วเนี่ยจังหวะเนี้ยอืมโอเคครับผมเข้า free game กันเนาะ เข้า free game กันแล้วนะฮะผมโอเคเนาะ ปั่นไปที่เก้าร้อยบาทเนาะได้เข้า free game หนึ่งครั้งเนาะ ไป ขอเลือกเบาๆไปได้แปดครั้งเลย โอเคนะคูณห้าก็ยังดีเนาะ แปด free spin คูณห้าก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเนาะ มาดูกันนะครับว่า free game ของเรามันจะเกลือไหม ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมโอ้โหไม่เข้าเนาะ อีกสามครั้ง เออ มาครับมาครับยังยังได้ยังได้ ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้ายว่ายังไงครั้งสุดท้ายว่ายังไง ก็โหเกลือเนาะ free game ครั้งนี้ได้ไปแค่หนึ่งพันเองอะโอ้โห ไหนบอกว่าแตกวะแสดงว่าดวงผมไม่ดีแล้วเนี่ย ผมว่าดวงผมมันไม่ดีแล้วไปครับผมยาวๆไปแบตร้อยยี่สิบห้าบาทยาวๆไป เออมันต้องงี้สิวะ เข้าเป็นหนึ่งดอกครับเบาๆเนาะเบาๆตอนนี้ก็ลุ้นแค่ free game อะเมื่อกี้ไม่ได้อะไรเลย เศร้าใจอะ ไป ไม่เข้าเลยเลยเกลือจัดอะโคตรเกลือเลยอือหือ โอ้โห ไม่มีไม่มีจะเข้าเลยสวยครับโอ้โหสี่ร้อยบาทเบาๆเบาๆ โอ้ไม่มีเลยไม่มาเลยอะ ปั่นไปเยอะแล้วนะไม่เข้าอะไรเลยอ่ะ เออเข้าเข้าแล้วต้องเข้าแล้วไอ้ ห่าขวมึงเอ้ย เออมึงมาดิมาดิมาดิ สัตว์ ต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วโอ้โหไม่เข้า สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายโหเลยครับไอ้เหี้ยมันเลย เข้าแม่เข้าต้องเข้าแล้วต้องเข้าแล้วเย็ดเค สองรอบแล้วนะครับผมเนี่ยรอบที่สามรอบที่สามยังไง สวยงามครับผมสวยงามครับเข้ามาอีกครั้งนะครับกับฟรีเกมของเราเนาะมาดูกันครับว่าเราจะยิงได้เท่าไหร่เนาะ โอเคฮะยี่สิบฟรีไปครับคูณไหนคูณสอง โอ้โหเฮียเกลือจัดเลยไปมาดูกันนะครับว่ายี่สิบฟรีของเราจะได้ไปเท่าไหร่เนาะ โอ้โห สามครั้งเอ้ยไม่เข้าเย็ดเค เย็ดเคสวยครับ เท่าไหร่โอ้โห mega win เป็นหนึ่งดอกครับ เย็ดโด หกพันสี่ มาดูมาลุ้นดูกันอีกสิบสามทีของเราเนาะ ไป โอ้โหยังได้อยู่ยัง ฟรีนี้บวกมา เจ็ดพัน แล้วฟรีนี้บวกมา เจ็ดพัน แล้ว โอ้โหอีกแปดฟรี อีกแปดฟรี โอ้โหไม่ได้อะไรเลย โอ้ฟรีเกลือ ได้ครั้งเดียวก็จบ อะไรกันครับเนี่ย ฟรีในฟรีไหมฟรีในฟรีไหมอืมครั้งแรกก็ว้าวแล้วฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าโอ้โหไม่เข้าเนาะ ผมว่าจบฟรีนี้เราควรพอแล้วล่ะครับผมเราได้กำไรมาเยอะละ โอ้โหบวกมาตั้ง เจ็ดพันห้าร้อย เนาะ โอเคนะครับผม เราพอกันแค่นี้เนาะถ้าใครสนใจก็สามารถเล่นตามผมได้เลยนะฮะแต่วันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับ